ว่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดวิษณุนะคะอยู่แถวๆยานนาวานะคะโหวัดแบบวัดที่นี่นะสวยมากนะนี่คือเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็แบบได้เจอน้องคนหนึ่งนะคะคือเขาอะเหมือนทำเซตที่มันเป็นแบบเอาไว้แบบถวายองค์เทพนะคะเป็นเทียนรูปแบบรูปอะไรอะรูปรูปดอกกุหลาบแล้วก็เป็นรูปแบบพวกขนมลาดูนะคะถ้าน้องเขานะคะก็ทำขายใน TikTok นะคะโหตอนนี้ก็คือน้องเขาดังมากนะนี่ก็เลยต้องรีบอัดคอนเทนต์ก่อนเลยนะเพราะว่าของเขาสวยมากแต่เราจะมาถามเคล็ดลับน้องเขานะคะว่า คือเขามีวิธีการไหว้ยังไงให้ปัง เพราะว่าน้องเขาบอกว่าตอนแรกเขาขายมานานมากแล้วเขาก็ยังขายแบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่พอตอนหลังเนี่ยเขาก็ไปไหว้ที่วัดไผ่เงินอ่าเป็นพระแม่ลักษมีนะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่า หนูทำหนูทำเซตเนี่ยนะคะ เพื่อที่ถวายองค์พระแม่ลักษมี หลังจากนั้นก็ปังเลย เพราะอันนี้ฉันก็พลาดไม่ได้นะเดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์น้องเขาก่อนนะคะว่าของที่เขาถวายเนี่ยมีเป็นเซตยังไงบ้าง อุ้ยนี่วันนี้นะพอลีนก็มาได้เห็นชุดถวายนะคะ นี่เมื่อกี้ที่บอกไปนะว่าน้องเขา ทำเซตนี้นะ ถวายองค์พระแม่ลักษมีนะคะ แต่ที่วัดไผ่เงินเดี๋ยวเราจะไปกันนะอีกที่หนึ่ง แต่วันนี้เราเจอน้องเขาที่วัดวิษณุคือโชคดีมากแล้วเราก็เห็นแบบของมันสวยมากนะ ก็เลยมาถามน้องเขานะคะว่า มูยังไงให้ปังและขออะไรบ้างนะคะ ต้องมาถามจากน้องเขาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ก็เอาชื่อพลอยค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์เทียนนะคะลักเชล่าค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
อันเนี้ยเซตเนี้ยเกิดเริ่มเริ่มต้นเลยคือพลอยทำเซตเนี้ยไปถวายพระแม่ลักษมีเนื่องจากมีคนทักเนาะว่า แบบว่าให้ทำเทียนดอกไม้ที่ทำอยู่อะไปถวายซึ่งตอนนั้นน่ะไม่ได้มีใครรู้นะว่าพลอยขายเทียนแต่พลอยขายมาเป็นปีแล้วขายไม่ได้เลยก็เลยอะลองทำดูเราก็เลยทำเนี่ยค่ะทำเซตเนี้ยไปถวายพระแม่เนาะปกติก็จะถวายดอกบัวดอกบัวอย่างเดียว
อืม
วันนั้นก็ถวายอันนี้แล้วก็อารตีไฟอย่างที่เขาแนะนำแล้วก็ตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ไปถวายจนตอนเนี้ย ไม่ได้พักเลยจากที่ขายไม่ได้ตอนนี้ก็ขายได้เกือบพันชิ้นแล้วอะค่ะใช่
หรอแล้วอา อารตีไฟทำยังไงอะก็คือต้องเอาเซตนี้แล้วจุด
ใช
ไฟทุกอัน่แล้วก็อารตีอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะห้ารอบอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อคือ คือเอาเซตนี้นะคะแบบนี้
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะคะแล้วก็จุดไฟทั้งหมดแล้วตรงกลางด้วยไหมด้วยไหมจ๊ะ
ใช่ หนูจุดด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ เสร็จปุ๊บแล้วก็อารตีอย่างนี้เก้ารอบ
อาราตี ใช่ ใช่เอาห้ารอบค่ะใช่ค่ะ
ห้ารอบแล้วตอนที่เราอารตีเราต้องขอพรอะไรไหม
ให้สวดบทพระแม่ หนูสวด
อ๋อตอนที่อารตีก็คือ
สวดพระนามพระแม่ ใช่ค่ะ แล้วก็จ้องจ้องไปที่หน้าพระแม่พระพักตร์พระแม่ ใช่ เราขอพรแค่ข้อเดียว
ขอพรแค่ข้อเดียว
ใช่ ตอนสวดเราก็ เอ่ยพระนามพระแม่อะไรเงี้ยแล้วก็นึกว่าสิ่งที่เราอยากได้ข้อนั้นก็คืออะไร
อ
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นน่ะวัดวัดไผ่เงินช่วงแรกๆเขายังให้จุดได้แต่ตอนเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาให้จุดหรือเปล่าเพราะว่าคนไปเยอะขึ้น
ื ม อ๋อเหรอ อ๋อ
เหมือนเราไปช่วงแรกๆเราก็จุดถวายจุดเสร็จเราก็ดับเพราะว่า
อ่า
ใช่ ถ้าจุดเสร็จก็ดับก็อาจจะลองขอเขาดู <laughs> ว่าได้ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออแต่
ปกติไม่เคยอาราตีไฟเลยแต่ว่าครั้งเนี้ยคือลองทำแล้วเออก็ได้ผลนะพี่จริง
แต่นี่แต่นี่เคยมีคนบอกเหมือนกันนะว่าคือไหว้พระแม่ลักษมีก็คือให้อารตีไฟแต่นี่คือแบบอาอารตีไฟพร้อมรูปดอกกุหลาบเลยจ้ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เออ ดีแล้วคือแล้วคืออันนี้คือนี่คืออะไรวันนี้ทำไมเอามาเยอะแยะเลยอะจ๊ะ
อันนี้คือลูกค้าสั่ง <laughs> เป็นลูกค้าประจำแต่ปกติไม่รับไหว้นะคะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาเขาสั่งก็เลยอ่ามามาทำบุญพอดีก็เลยฝาก ฝากมาอันนี้ก็ถวายทั้งหมดเนี่ยค่ะ
โหเป็นชุดใหญ่เลย
ใช่เพราะว่าขอแล้วเขาน่าจะได้พลอยว่าขอแล้วเขาอาจจะเห็นผลเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนี่คือ ห้าหกครั้งแล้วอะค่ะใช่ครั้งที่ห้าที่หกแล้วพลอยว่าเขาน่าจะได้ตามที่เขาแบบปรารถนาเนาะเขาก็เลยมาต่อเนื่อง
โอ้ อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเทียนเขาก็จะมีเป็นเป็นทั้งสีขาวแล้วก็สีแดง
ใช่สีขาวเนี่ยพระพรหมพระแม่สุรสวด
อ๋อสีขาว สุรสวัสดีแล้วก็อันนี้อะคะ
ี สีชมพูพระแม่ลักษมีพระนารายณ์สีแดงก็จะเป็นพระแม่อุมาพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีองค์พ่อพระศิวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อแล้วอันนี้ก็พระพิฆเนศแน่นอน
พระพิฆเนศใช่ค่ะ
นะคะแล้วอันนู้นนะคะ
ก็พระแม่สุรสวดีเหมือนกันสีขาว
อืมแล้วอันนู้นนะคะ
ใช่ค่ะ พระแม่ทุรคาที่จะถวายองค์นี้
อ๋อ
ใช่ค่ะก็มีดอกบัวที่นั่นด้วย
แล้วก็ขนมนี่ก็คือ
ใช่ ขนมใช่ก็จะแยกเลยใช่ของแต่ละองค์ของพระองค์พ่อก็จะเป็นขนมลาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเนี่ยแยกๆไปแบบเนี้ยค่ะว่าอันนี้สีฟ้าๆหน่อยก็เป็นของพ่อพระศิวะ
ขนมนี่คือมีองค์เทพ อืม
เป็นลาดูมะพร้าวอัญชันอันเนี้ยค่ะอันนี้เป็นแอลมอนด์กุหลาบลาดูแอลมอนด์กุหลาบ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ฝากเพจหน่อยว่าเพจอะไรค่อยไปได้ไปติดตาม
แล้วก็ชาวบ้าน เอ่อเออขอบคุณค่ะเพจเอ่อใน TikTok ชื่อลักชิล่านะคะใช่สามารถ
รักชูล่า
ลักชิล่า
รักชีล่า
ใช่ค่ะถ้าเป็นภาษาไทย
นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เอออุ้ยแบบว่าคือ
<laughs> ถ้าถ้ามีแบบคำถามก็ทักมาถามกันได้การมูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแนะนำถ้าแนะนำได้ก็จะเนี่ยยินดีแนะนำค่ะ
โอ้ดีจังเลยนี่ก็คือเป็นอาชีพเสริมของน้องเขาแบบอายุยังน้อยนะนี่คือเป็นอาชีพเสริมของน้องของน้องเขานะ
ได้ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ จากอาชีพเสริมจะเป็นอาชีพหลักแล้วนะคะเนี่ย
อืม เห็นไหมคะบอกแล้วว่าคือมูยังไงให้ปังนี่นะคือลองไปติดตามเพจของน้องเขานะคะนี่วิธีการอย่างนี้นะเพราะว่าน้องเขา ทำแล้วเขาเห็นผลจริงๆนะคะแต่ว่าน้องเขาแค่ไม่รู้ว่าคือตอนนี้จะอาราตีไฟได้อยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องลองเช็คกับที่วัดดูใช่
อื ม โอเค
नमो देव्यै महादेव्यै शिवायै सततं नमः। नमः प्रकृत्यै भद्रायै नियता प्रणता स्मताम्। या देवी सर्वभूतेषु।
แล้ววันนี้นะคะก็ยังมีน้องอีกคนหนึ่งนะน้องคนนี้เขาก็บอกเคล็ดลับในการแบบไปไหว้ ที่วัดแขกอันนี้ดิฉันก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ ว่าเวลาไหว้ที่วัดแขกนะคะก็คือต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะถ
ถวายเนตร
ถวายเนตรอ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องเขาก่อนดีกว่าเนอะอ่าตัวหน่อยนะคะว่าน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อโอมนะครับผม ครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้น้องบอกพี่ว่าไงนะเวลาที่ไปวัดแขกนี่คือ
ใช่ครับ
ต้องไปถวายเนตรนี่คืออะไรไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ใช่ คือเอาจริงๆคนส่วนใหญ่จะอาจจะไม่ค่อยทราบว่าที่วัดแขกเนี่ยเราสามารถถวายเนตรแด่องค์พ่อพระพิฆเนศได้ด้วย
อ่า
นะครับ ก็คือถ้าใครเคยไปวัดแขกนะครับ ตรงข้ามกับซุ้มที่เป็นเอ่อจัดพานดอกไม้เนี่ยเขาจะมีเทวรูปเราสามารถไปติดต่อตรงนั้น
ค่ะ ที่พวกขายเครื่องราง
ใช่
ขายเครื่องรางของขลังอ่าโอเค
ใช่ครับใช่ ก็บอกเขาเลยครับว่าอยากถวายพระเนตร ใช่ครับ แล้วเขาก็ให้เราเลือกครับ จะมีสีเงินกับสีทอง ถ้าราคาอมจำไม่ผิดนะ สีเงินเนี่ยจะสามร้อยกับสีทองจะหนึ่งพันนะครับ แล้วก็เขาก็ใช้เราเขียนชื่อนามสกุล แล้วเราจะเขียนอะไรในนั้นก็หยอดไปในตู้ เงินก็หยอดเข้าตู้เลยเขาจะไม่รับเงินเอาไว้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ก็ให้เราอะครับเอาพระเขาจะใส่เป็นพานมานะครับ แล้วก็มีพระเนตรอยู่ในนั้นเนี่ยให้เราอะครับตั้งจิตอธิษฐานเอ่อต่อหน้าองค์พ่อพิฆเนศก่อนที่จะส่งให้กับพราหมณ์นะ แล้วก็ขอพรท่านหนึ่งอย่างนะครับ เราอยากจะขออะไรก็ขอท่านแค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ส่วนในของเคล็ดลับที่ทำการถวายเนตรเนี่ยความเชื่อก็เอ่อส่วนตัวนะครับ เชื่อว่าเหมือนเป็นการเปิดดวงตา
อ
อาเหมือนืเปิดดวงตาเปิดทางให้ท่านแบบช่วยส่องแสงสว่างให้
ม
ให้เราแบบมองอะไรก็แบบให้เห็นแจ้งให้รู้จริงอะไรประมาณนี้ครับ
อ
ใช่แต่แนะนำว่าไปถวายเลยเพราะว่าส่วนตัวจะถวายทุกๆวันสำคัญของตัวเองแล้วก็แบบบางทีก็มีโอกาสก็ไปถวายให้ท่านเสมอๆ
ื ม อืม
ใช่
คือไปถวายที่เป็นองค์พ่ออยู่ข้างในเลยก็ไปถวายตรงข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับตรงซ้ายมือนะองค์ซ้ายมือใช่
อ๋อ
คือถ้าเราถือพานเข้าไปอะพราหมณ์เขาเขาจะรู้อยู่แล้วครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องถวายแน่ๆเราก็ยืนขอพรให้เรียบร้อยแล้วก็แจ้งกับพราหมณ์ว่าเราต้องการถวายแด่องค์พ่อ
เขาจะรู้เลย อ
ใช่ครับถ้าสมมุติว่าโชคดีเราก็อาจจะได้ดวงดวงเนตรที่เราถวายเนี่ยเขาอาจจะไปติดให้เราเลยแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาจะไปติดให้นะก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่พราหมณ์ท่านดำเนินการให้ไปธรรมะจัดสรร
ื ม โอ
ใช่ครั้บ
โอ้ดีจังเลยอ่ะนี่ไม่นี่ไม่เคยรู้เลยอ่ะอ่ะฝากเห็นเห็นบอกว่าดูดวงก็แม่นด้วยนี่คือแบบว่าฝาก
อ๋อ <chuckles>
ฝากเพจฝาก ติ๊กต็อก ฝากอะไรหน่อยสิ
อ๋อได้ครับคือตอนนี้เพิ่งเริ่มทำครับแต่ปกติอะคืออมก็ดูดวงมาประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็เพจที่ทำก็จะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์การดูดวง Pick a Card ชื่อเพจใน TikTok ว่าพี่หมอโอม
อ่าเดี๋ยวเราจะ insert ขึ้นให้นะ
นะครับ ใช่แล้วก็ใน ยูทูบก็เหมือนกันครับพี่หมอโอมเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ครับเผื่อแบบใครไม่เคยเล่น Pick a Card ตั้งสมาธิแล้วก็ลองเลือกกองที่เราเอ่อรู้สึกว่ามันมันใช่สำหรับเราแล้วก็ไปลองดูคำทำนายกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างในหัวข้อนั้น
ดิฉันชอบค่ะ <laughs> ดิฉันชอบค่ะ
ๆฝากด้วยครับ <laughs>
อ๋อแล้วก็คือแบบว่าคือถ้าเกิดดูดวงก็คือดูเป็นเหมือนยิปซีแบบนี้แหละใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเป็นไพ่ยิปซีแล้วก็เป็น Oracle
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าสนใจดูดวงจริงๆก็ทักเข้ามาในเพจก็ได้แต่ก็เดี๋ยวจะดูในเรื่องของตัวตารางเวลาให้เพราะว่าส่วนตัวมีงานประจำด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เราทำแบบเสริมแบบไว้คอยแบบแนะนำหรือว่าช่วยคน
เออเลิศนะคะ เด็กสมัยนี้นะ เออดีนะแล้วยังไงเดี๋ยวฝากติดตามเพจของน้องเขาด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดนะคะ แต่อยู่บริเวณ โบสถ์ด้านนอกนะคะทางด้านขวามือของตรงจุดใหญ่ที่เราขึ้นไปไหว้เมื่อกี้นะคะนี่เราจะมี
या देवी सर्वभूतेषु शान्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शान्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु जातिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः।